โต้งพลอยโชว์ช็อตเด็ดคลั่งรักกันเวอร์จนไฮโซพกยังทนไม่ไหว อีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็ฮือฮากันหนักมากระหว่างพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์และโต้งทูพี โดยล่าสุดทั้งคู่พากันควงแขนพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล หนุ่มโต้งก็ได้ปล่อยช็อต sweet ไลฟ์สดอินสตาแกรม @2P ขณะล่องเรือกลางทะเล บอกเลยค่ะว่านาทีนี้มีช็อต sweet เห็นโหมดคลั่งรักของทั้งคู่แบบเต็มๆ จนคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์แซว อิจฉาตาร้อนสนั่นโซเชียลเลยจ้า แม้กระทั่ง ไฮโซพกประธานวงพรประภา ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ว้าวว้าวว้าววูฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทเมอร์แมน เอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมโมเมนต์ sweet sweet ของพวกเขากันเลย